มาครับ มากินนำกันครับ อาหารเช้าในเช้านี้เนาะครับเนาะเพื่อนเนาะ แกงขี้เหล็กใส่หนัง อาหารบ้านๆครับ แซ่บๆครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆครับ อยู่กับบ่าวยุ้ยกะเลิงครับ มื้อนี้ก็พาเพื่อนๆมาเฮ็ดอาหารเช้าคือเก่าล่ะครับเพื่อนๆครับ มื้อนี้เมนูแกงขี้เหล็กใส่หนังครับผม ใส่หนังครับ นี่บ่าวยุ้ยก็ต้มขี้เหล็กครับ ต้มขี้เหล็ก ต้มขี้เหล็กเปื่อยๆนะครับเนาะ เอาความขมออกแล้วก็ต้มหนังใส่พร้อมครับ นี่ครับ ก็มีน้ำยานางครับเพื่อนๆครับ มีพริก มีตะไคร้เนาะครับเนาะ ตำไว้แล้วครับ นี่ก็ชะอม กับใบแมงลัก ใบบักกูดเนาะครับเนาะเพื่อนเนาะ นำขี้เหล็ก นำหนังครับ ใส่หม้อเลยครับเพื่อนครับ แล้วก็ใส่น้ำใบยานางเลยเนาะครับเนาะเพื่อนเนาะ ไปตั้งไฟครับ นี่ ติดไฟแล้วครับ แกงแบบบ้านๆ แกงง่ายๆ แซ่บๆครับเพื่อนๆครับ แล้วก็ใส่ปลาร้า ใส่ผงปรุงรสเนาะครับเนาะเพื่อนเนาะ ใส่ผงปรุงรส ใส่ปลาร้า มักแซ่บมักนัวก็ตามใจชอบละครับเพื่อนครับ แซ่บนัว แซ่บนัว ครับ เฮ็ดง่ายๆครับเพื่อนครับ บัดตอนมันเดือดขึ้นมา เราก็ค่อยใส่ชะอมเนาะครับเนาะเพื่อนเนาะ นี่ครับ ที่แล้วครับเพื่อนครับ ได้ที่แล้ว บัดนี้เดือดแล้ว ซิมเบิ่งก็แซ่บแล้วนะครับเนาะ ใส่ชะอม ใส่ใบแมงลัก แล้วก็ใบมะกรูดลงไปเลย พร้อมเสิร์ฟครับ บัดนี้พร้อมเสิร์ฟ มาครับ กินข้าวแซ่บ กินข้าวเช้านำกันนะครับเนาะ <laughs> แซ่บๆ แกงขี้เหล็กใส่หนัง แสนอร่อย มาครับ กินนำกันครับผม